สวัสดีค่ะฮัลโ <laughs> <laughs> หล,าาาหลมา,า,มมา,าล,ลายที่นคเขาภาษาเราเจ้ลาลัภาษาเราไม่ไงเด็กไอที่เกิดจากเชส์ฮัลโาลพฮลานชุบปาที่ามาันเนฮ่เขาฮัลตมันต่งตับเป่าชัวรนี่มนันนาซันี่นี่มาลายแต่กไม่แน่นอนนะ

กัวอะไรนี่กังฟงตินเจนี่ยังอ่ะท่ก็จะได้เห็นอาวัตเปานะรั้มดเนี่ยละครับวัตนะ่พาโนเมนาซาวนี่เด็กออนไลน์ตกลาวอาว ตุ๊เปาเทปลาวชะปนามะชาาลีโกลัาเตับโตังฮาเวฮาวันตะวากาวัชสกอกะกอลาตุ๊เปาตุ๊เป็ดซาลาเมียเขาผาลัปะโน่นนาสกัลาเขาเหม็นาวตัวเม่ตัวลักเสบุดีชาวดหลับชปนาเขามันนี่บาเฮา Aani nama wapahaw. Tok waw. Tok waw. Mentala kapaw. Tupalasi leka lemet no lapalan sa pakaw tapalan sa ay mga mga wala kwita mga tao wala kwita <laughs> titik kalipay james so kapik tala po tay yun nakamaganda kaligo dito mga mga lakwit Oh. Huwag mga hang. Huwag